นี้เราอยู่กับ map Would You Rather นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น map ที่ ตั้งแต่ผมอยู่ป.2 พอจำได้อยู่นะ มี spin ด้วย10 Robux แล้วก็เราสามารถซื้อของได้ไหม Setting Mood <coughs> Mood Background ไปเถอะ โอเคครับ แล้วมันคือ map ประมาณว่าให้เราเลือกระหว่างสองฝั่งนะครับผม นะ เข้าได้ยังอ๋อเข้าได้แล้ว Eat food แล้วกัน Eat food รี food รี be food คืออะไร be food อ๋อ เป็นอาหาร หรือว่าเราจะกินอาหารเอากินอาหารดีกว่า ใช่ไหม
Chavez. Chavez.
<laughs> ชอบชอบชอบ เป็นไงคุณผู้ชม ฉันจะกินเบอร์เกอร์งำ ใช่ไหมชอบเฟส ผมไปดูนะฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ชอบเฟสหรือเปล่าไม่รู้กัน นูโดเน็ตหรือเปล่าอ่าเขาคุยอะไรกันลอลลอล เมื่อก่อนมันไม่มีปุ่มวิ่งนะคุณผู้ชม ปกติมันก็มีแค่ปุ่มเดินแล้วก็ให้เลือกสองฝั่ง
Chavez.
วิสคาติสเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร ตัวอย่าง เอ้ย นึงนะโอเค ไม่มีอะไร Be a martitely Be a cop Be a cop เหรอ อ๋อ เป็นอาชญากรหรือเป็นตำรวจ เป็นอาชญากรครับใช่ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิ อ๋อ เป็นทหาร ยิง <laughs> เละเป็นขี้ <laughs> นึกว่าอาชญากร ผมลืม ผมไม่รู้เรื่อง ยิงเพื่อยิง คนอื่นเขายิงกันเราก็กินตามปกติ เฮ้ย จะยิงอะไรเนี่ย หม้อบินหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้หมวกใครปลิว เออ <laughs> มันจะยิงแก มันยิงได้เรื่อยๆอ่ะ เราอยู่นิ่งแล้วยิงครับ bro มันเด้งว่ะ ระเบิดมันเด้งอ่ะ เมื่อไหร่จะจบเนี่ย ช่วยเอาระเบิดคืนไปได้ไหมรำคาญ ขอร้องเถอะ มูดเสียงแป๊บนึงก่อน setting hide player ได้ เอ๊ะ บล็อก drink Bloxy Cola หรือว่าจะ drink Bloxy อ่ะมันก็ drink อ๋อ ลองอันนี้แล้วกันนะ อ๋อ มันเป็นอันนี้ มันมี Bloxy Cola อันนี้เออ มันเป็นของระดับตำนานเลย อันนี้เมื่อก่อนมันวิ่งเร็วนะคะ ถ้าเรากินเนี่ยมันจะวิ่งเร็วนะ อ่านกัน มันเป็นเหมือนยี่ห้อจริงๆนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นสำหรับเกม Roblox วิ ยังเป็นทหารอยู่เลยเนี่ย พอร์ตแมน เออ อ้าว เวลาค้างวะนี่ ยิงเช็คก่อน อ๋อ <laughs> ยิงปุ๊บมาปั๊บ น่าจะเป็นจังหวะพอดีนะครับผม ลองยืน ลองยืน ยืนให้มัน มีอะ skeleton หรือจะบีเป็นซอมบี้ เอาเป็นซอมบี้แล้วกัน ผมชอบซอมบี้ มากกว่า skeleton skeleton ก็เท่นะผมว่า ขอเป็นซอมบี้แล้วกันนะ โมเดลซอมบี้โบราณแน่ๆเลยผมว่า น่าจะเป็น เอ๊ะ หรือไม่ก็เราเปลี่ยนสีผิว โอ้โห <laughs> ซอมบี้ใส่ชุดทหารแล้วไม่หัว เป็นพอร์ตแมน <laughs> ก็เท่ เนี่ย skeleton ยังดูดีกว่า ดูดิ skeleton ยังดูน่ารักกว่า ผมนึกว่าเป็น skeleton แบบไอที่เขาเป็นอาโชอะ ที่นี่ยิงอ่ะ ว่ายิง รอ ยิง เมื่อไหร่จะมา Eat frog Eat a frog ฮะ Eat a frog Eat a frog มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ถ้าอยู่ตรงกลางโบบินเลยนะคุณผู้ชม จริงๆ ถ้าอยู่ตรงกลางเราเอ้ย เดี๋ยว frog แบบไหน อันนี้คือกบ อีกอันนึงคือ frog อ๋อ ไอ้กบนี่มันเป็นมีมปะ ใช่ ไอ้กบนี่มันเป็นมีมอยู่บางพักหนึ่ง แล้วกินกบ น่าสงสารจังเลยอ่ะ กบน่าสงสาร โอเค น่าสงสารตัวเองมากกว่า เอ้ย น่ารักจังเลย น้องกบ อ๋อ กบแต่ละคน เออ โอ้โห นาทีแล้วเนี่ย มาได้แล้ว มายังเนี่ย กินกบ กิน รับไม่ได้กับสภาพตัวเอง <laughs> ตายดีกว่า เร็ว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 วิ่ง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  ไม่มีอะไรอะ My the Craft Play Roblox Play My the Craft My and Craft Minecraft <laughs> Play My and Craft ด้วยกัน Play My and Craft ว้าว <laughs> สตีฟ สตีฟ ใช้คำว่าสตีฟเลยสิ <laughs> เฮ้ยมีคนยิงกันตาย Roblox ยิงสตีฟ น่ารักอะ ยืดยืด
เร็วๆสิครับ เร็วๆครับ
9 นาทีแล้ว พวกเราคือสตีฟ I'm so tall เซิร์ฟเวอร์บอก50 Be a human Be a monkey <laughs> ผมอยากเป็นลิง <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยวผมขอทดลองก่อนนะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยลอง Be a human Be a monkey มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว มีกี่บาทแล้วตอนนี้รู้สึกจะมีเยอะนะ เยอะตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหราคาต่ำสุดก็พันละทอมบีนซูรี่อยู่ is not survival ไอ้ป้าเอ้ย I lost ไอ้ลิงตัวนี้ก็ตลกอะอะไร <laughs> ลิงขามันขยับไม่ได้ แขนมันขยับไม่ได้อะ I wanna kill my the best friend ได้อุ้ยถึงแล้ว I still Steve ลัลลัล <laughs> ชอบอะชอบคนในนี้มากเลยสุดยอด อีกสักอีกครั้งนะ Be a phone Be a TV Be a TV ดูหน้ามันนี่ถ้าผมเป็นทีวีโอ้โหก็น่ากลัวเลยทำไมทีวีมันอย่างนี้ ทีวีผมมันไม่ได้เหมือนคนอื่นนะอุ้ยทีวีนี้น่ารัก โอเค ขอตาสุดท้ายแล้วกันนะ ตานี้ เบียร์ทีวีอ่ะลอง be phone ดู ลอง be a phone ดู กินดีฟู29 ATVD 5 เมมมาโอ้โทรศัพท์สุด beauty boy ไม่ใช่ โอ้โทรศัพท์ถือบ้อง <laughs> บ้องระเบิด <laughs> ไม่ใช่ละโอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อทำต่อคลิปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ